ณ หมู่บ้านหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในชนบทอันเงียบสงบ บ้านไม้เก่าเล็กๆหลังหนึ่ง มีแม่ลูกคู่หนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกัน แม่เป็นหญิงชราอยู่กับบ้านทำกับข้าวอาหารเพื่อเลี้ยงดูลูกชายของเธอ ลูกชายหนุ่มของแม่มีอาชีพทำนาปลูกข้าว และเขานิสัยใจร้อนอารมณ์แปรปรวนนั้นบ่อยครั้ง แม่มีลูกชายคนเดียว พ่อของเขาก็เสียไปนานแล้ว แม่รักลูกชายคนนี้มากๆ ในแต่ละวันก่อนเที่ยงแม่จะทำกับข้าวแต่เช้าตรู่แล้วมานั่งกินพร้อมกันกับลูกชาย
กินเยอะ ๆ นะลูก วันนี้แม่ทำกับข้าว มีปลาปิ้งที่ลูกชอบด้วย ทำมาเยอะเลย
ครับ แม่
ก่อนนอนคืนหนึ่งลูกชายบอกกับแม่ว่า
พรุ่งนี้มาส่งข้าวให้ทันมื้อเที่ยงด้วยนะ แม่อย่าช้าละ
ก่อนลูกชายจะนอนเขามีความเครียดคิดวิตกกังวลกับราคาข้าวในปีนี้มันตกต่ำเหลือเกินและข้าวในปีนี้ก็ออกผลน้อยเหลือเกิน ในคืนนั้นเองมีฝนตกหนักฟ้าแลบฟ้าร้องคะนองไปทั่ว แม่ก็นอนหลับด้วยความอ่อนเพลียด้วยมีอาการป่วยไข้ รุ่งเช้าวันใหม่ แม่ลุกขึ้นมาทำกับข้าว มีอาการเพลียๆยังไม่หายไข้แต่แม่ก็ต้องฝืนทำ ต้องไปส่งข้าวให้ลูกกิน
ข้าวเหลือก้นถังแค่นี้เองหรือนี่ ไม่เป็นไร เอาปลาปิ้งย่างเพิ่มแล้วกัน
หลังทำกับข้าวเสร็จแม่จึงรีบจัดหาสำรับกับข้าว รีบเดินไปตามร่องนาที่มีแต่โคลน แม่ค่อยๆเดินอย่างระวังใกล้ถึงแล้ว ทันใดนั้นแม่ก็เกิดอาการหน้ามืดลื่นโคลนล้มหน้าคว่ำข้าวปลาย่าง อาหารกระจัดกระจาย แม่พยายามพยุงตัวเองลุกขึ้นมาเห็นข้าวปลาย่างกับข้าวหกกระจัดกระจายก็รีบเก็บที่เหลือที่กินได้ ลูกชายก็นั่งรอแม่อย่างใจจดจ่อใต้ต้นไม้
เมื่อไหร่แม่จะมาสักทีโว้ย โอ้ยหิวข้าว จะแย่ ไส้จะขาดอยู่แล้ว
เมื่อแม่มาถึงสภาพแม่หน้าเปื้อนโคลนลูกชายตวาดแม่อย่างหนักด้วยความโกรธโมโหหิว
ไหนแม่กับข้าว ทำไมเหลือแค่นี้เอง คนทำงานเหนื่อยๆ หิวก็หิว
แม่พยายามจะพูดแต่ก็ไม่ทันการลูกชายผลักแม่อย่างแรงแม่ล้มหัวไปโดนก้อนหินขนาดใหญ่แต่ลูกชายก็ไม่สนใจคว้ากับข้าวที่เหลือมากินอย่างมูมามเมื่อลูกชายกินข้าวแล้วสติก็กลับคืนมาเขาก็นึกถึงแม่เขาเดินตามหาแม่จนมาพบร่างแม่นอนไม่ขยับเป็นร่างที่ไร้วิญญาณไปเสียแล้วเขาร้องไห้ด้วยความสำนึกผิดพร้อมกอดแม่กับร่างที่ไร้วิญญาณ
ข้าทำอะไรลงไปนี่กับความโมโหของข้า แม่ไม่อยู่กับข้าแล้ว
เขาสำนึกผิดไม่คิดว่ากับข้าวมื้อนี้จะเป็นมื้อสุดท้ายที่แม่ทำให้ หลังจากจัดการงานศพของแม่แล้ว เวลาผ่านล่วงเลยไป ชายหนุ่มเริ่มแก่ชราขึ้น จากความเศร้าโศก เขาก็คิดโทษตัวเองกับอารมณ์โมโห เขาสำนึกผิดค่อยๆก่ออิฐดินทรายที่หามาได้มาสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุเถ้ากระดูกของแม่ไว้ข้างบ้าน เขาก่อสร้างมาเรื่อยๆในแต่ละวัน แต่ละคืนผ่านไป1 ปีจนก่อสร้างเสร็จ เขาจึงนำเถ้ากระดูกของแม่ใส่ในสถูปเจดีย์ ด้วยสภาพที่ทรุดโทรมของเขาจากอาการตรอมใจก่อนจะสิ้นลมหายใจสุดท้าย เขาอธิษฐานชาติหน้าขอให้เกิดเป็นแม่ลูกกันอีก แล้วหมดลมหายใจในสภาพโอบกอดสถูปเจดีย์ สถูปเจดีย์ที่ลูกชายสร้างไว้ยังคงอยู่ถึงปัจจุบันนี้
โทลมโชยเบาๆพัดเอากลิ่นข้าวหอมมา กลางทุ่งสีทองสะท้อนกับแสงตะวันลับฟ้า เธอนั่งตรงนี้กับรอยยิ้มที่ฉันคุ้นตา เสียงหัวเราะเจือจางในสายลมที่พัดมา ข้าวมื้อนี้อาจเป็นครั้งสุดท้าย ฉันอยากจำรสชาติเอาไว้ใจไม่ลืมเลือน รอยมือที่เคยตักข้าวให้ยังอุ่นในใจเสมอแม้พรุ่งนี้ไม่มีเธอหัวใจก็ยังรอ กับฟ้ายามค่ำคืนนั้นยังส่องแสงลงกลางทุ่งนา น้ำตาไหลรินหยดลงพื้นนาที่เราปลูกมา เธอบอกให้ฉันจดจำรสข้าวที่หอมละมุน เพราะรักแท้นั้นเหมือนข้าวคอยเติมเต็มใจ ข้าวมื้อนี้อาจเป็นครั้งสุดท้าย ฉันอยากจำรสชาติเอาไว้ใจไม่ลืมเลือน รอยมือที่เคยตักข้าวให้ยังอุ่นในใจเสมอแม้พรุ่งนี้ไม่มีเธอหัวใจก็ยังรอ แต่ฟ้ายังจานยังอุ่นแต่เธอไม่อยู่ตรงนี้ มีเพียงลมพัดผ่านกลิ่นข้าวยังหวานตั้งนาน ฝากสายลมบอกเธอ ว่าฉันยังเฝ้าคอย แม้ไม่มีข้าวมื้อต่อไป หัวใจยังรักเธอ ข้าวมื้อนี้อาจเป็นครั้งสุดท้าย ฉันอยากจำรสชาติเอาไว้ใจไม่ลืมเลือน รอยมือที่เคยตักข้าวให้ ยังอุ่นในใจเสมอแม้พรุ่งนี้ไม่มีเธอหัวใจก็ยังรอ หัวใจก็ยังรอ ดังฟ้ายังในจานยังอุ่น แต่เธอไม่อยู่ตรงนี้ มีเพียงลมพัดผ่าน กลิ่นข้าวยังหวานกลางนา ฝากสายลมบอกเธอ ว่าฉันยังเฝ้าคอย แม้ไม่มีข้าวมื้อต่อไป หัวใจยังรักเธอ